มามาแล้ว Channel ครับลงพื้นที่กับท่านเชี่ยวชาญศิริศักดิ์เสนาครับ
เอานี่แถวตอนตรงไหมตรงกับคอคนข้างหน้าไหม
วันนี้ เรามามอบ อุปกรณ์ให้แก่น้องๆใช่ไหมครับท่าน
เราจะถ่ายภาพกิจกรรมจากบนอาคารลงมา
ถูกต้องครับ เมื่อนี้เฮาได้มีโอกาส
มันจะได้ภาพที่สวยงามมาก
ได้มามอบอุปกรณ์กีฬาและก็ทาสีปรับปรุงห้องเรียนโรงเรียนบ้านคอน้อยตำบล
ถ้าแถวตรงนะ
คอน้อยอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลครับพี่น้องครับ
เราเดินทางมาแต่เช้าเลย
แม่นแล้ว
บรรยากาศเป็นยังไงครับเมื่อนี้
บรรยากาศตอนนี้น้องๆดีใจหลายครับพากันกำลังสิจัดของเขาแถวเพื่อรับมอบอุปกรณ์ต่างๆของเราเบิ่งน้องนุ่งแล้วก็เห็นภาพแล้วรู้สึกว่าอยากให้มีบรรยากาศ
อนุบาลมานี่ลูก
อยากให้มีความอบอุ่น อยากให้มีเขาเอ่ยมาทุกหม่องทุกบอนอยากให้มี บรรยากาศในการเราเรียน เพื่อว่าเด็กมือนี่เป็นอนาคตของชาติ ในอนาคตครับพี่น้องครับฝากพี่น้องป้องปายสู่ผู้คนที่กำลังติดตามรายการเฮาหรือไซกันแล้วแต่ครับ ถ้าต้องการอยากให้ทีมงานจิตอาสาเฮาบ่ว่าสิเป็นน้องนุ่งที่เพิ่นมามื้อนี้มาโดยใจเด้ครับมาโดยใจมาโดยจิตอาสาก็สามารถติดต่อผ่านมาทางสภาทนายความเฮาได้ เฮาพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆให้กับชุมชน เพื่อว่าอยากให้ชุมชนของเฮาได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาหลักการนำไปสู่การเราเรียนของเด็กน้อยเฮาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับท่านเชี่ยวชาญศิริศักดิ์เสนา
ครับสวัสดีครับ